ไปเส้นนั้น ไปเส้นนั้น คนไปหลาย คนไปห่าง
สวัสดีค่ะ วันนี้ชุดตะลอนเที่ยวก็ได้เดินทางมา
บีมได้ ได้ยัง
ที่ธรรม
ได้แล้วนะ
อุทยานอีกเช่นเคยนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้ ไปดูไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะคะ
สปป.ลาวมีไหม อ๋อ นู่น สปป.ลาว โอ้ นี่ก็อยู่ นี่หยอบเงิน นู่นหยอบเงิน เอา สาธุให้ สปป.ลาวหน่อยเร็ว สาธุ ขอบคุณที่มีใจศรัทธา
คนเยอะมากๆเลยค่ะ ไปดูไปชมบรรยากาศเรื่อยๆพร้อมๆกันเลยนะคะ องค์หลวงปู่เยอะมากเลยค่ะ คนเข้ามาเยอะมากๆ อย่างล้นหลามเลยค่ะ เยอะจริงๆ ที่ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
วันนี้เป็นบุญของเราทั้งหลายแล้ว ที่ได้น้อมกราบเจ้าพระคุณสมเด็จและได้ถวายการต้อนรับ วันนี้คณะลูกศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่มหาศิลาขอน้อมถวายการต้อนรับทุกท่าน สาธุพร้อมกัน
สาธุ เมตตา หลวงพ่อสมเด็จเมตตายืนด้านหน้ากุฏิให้โยมดู
เอาน้อมกราบเจ้าพระคุณสมเด็จ
สาธุ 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 โยมรอตั้งแต่ สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเมตตาลงจากที่ประทับ
เจ้าหน้าที่เปิดทางด้วยครับ ช่างภาพ
นี้คือ
ความนอบน้อมในเจ้าพระคุณสมเด็จหนกลาง หรือท่านเจ้าพระคุณสมเด็จธงชัยผู้เป็นศิษย์สายธรรมใน
หลวงปู่เกษม เขมโก
วันนี้เจ้าพระคุณสมเด็จน้อมต้อนรับหลวงปู่ วันนี้เป็นภาพนิมิตมิ่งมงคลหมาย
ครับ
ภาพเหล่านี้สื่อจิตและก็สื่อใจ ภาพที่เห็นนั้นไซร้เป็นภาพสุดสำคัญ
มหามงคลยิ่งแล้ว ที่เราท่านทั้งหลายได้ทัศนะยิ่งเป็นบุญตา
ครับ วันนี้เจ้าหน้าที่ช่างจะเข้าถวายทานสักการะ ในเจ้าพระคุณสมเด็จ ซึ่งในการนี้ ในนามคณะศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชพัชรธรรมโสภณ จะขอ กราบนิมนต์ท่านพระครูปลัดอภิชัยอนันตวังโสประธานมูลนิธิธรรมอุทยาน ในนามตัวแทนคณะศิษย์ฝ่ายบรรพชิต ได้เข้าถวายสักการะเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหารัชมงคลมุนี องค์ประธานสงฆ์ในการครั้งนี้ กราบอาราธนานิมนต์ครับ ลำดับนั้น ขอเจริญพรมหาอุบาสิกาผู้มีใจงาม เจริญพรคุณโยมจารุณี รุณีจอมทรัพย์ ได้ให้เกียรติจุดเทียน มหามงคลเบื้องหน้า มณฑลพิธี เป็นภาพอันเป็นมงคล ที่สาธุชนทุกท่านได้เดินทางมาร่วมในพิธี เมตตาเจิมไม้มงคลทั้งเก้าชนิด และก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ที่เชิญพานเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลังจากที่รับพรเสร็จแล้ว จะให้ท่านนั้นเป็นผู้เชิญพานไปที่หลุมศิลาฤกษ์เหมือนเดิมนะครับ ท่านเจ้าหน้าที่ทหารข้าราชการที่เชิญพานถวายเจ้าคุณสมเด็จ จะเป็นผู้เชิญพานไปที่หลุมศิลาฤกษ์อีกสักครู่นะครับ อีกสักครู่หลังจากรับพร ซึ่งในขณะนี้ได้รับเมตตาจากเจ้าพระคุณพระมหาราชมงคลมุนี เมตตาเจิมไป
Jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ ขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินังปทาขินังนิกัตตวานะระพังตาเท พระทักขิเน สาธุ เสร็จแล้วเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี กับพระเดชพระคุณหลวงปู่ศิลาก็จะเมตตา เดินทางไปที่แท่นวางศิลาฤกษ์ สร้างรูปเหมือนองค์ยืน ของหลวงปู่ศิลา ความสูง รวมฐานและองค์ 12 เมตร พี่น้อง
โอ้ย ดีเนาะหลวงมันเนี่ยพ่อใหญ่บัญญา ว่าดีเนาะ มันเบิ่งเขาคักอะ หนองประจักษ์ก็มีนาคหลายอยู่บ่ มีแต่นาคผู้สาว โอ้มันเกี่ยวของกับอันเวียงจันทน์อยู่ข้างเล่าเวียงจันทน์อยู่ หน้าแถวมันนี่ก็ได้ ก็มีโหเกิดอยู่วัดสิมาวาดแน่ เลาะบ้านพันเหนือแม่อัน แต่มันวัดอย่างก็ลืมแล้วมีหูหน้าอยู่รออัน บอกใกล้กันอีกนี่ ตะวันตกพันเหนือมานี่ไหมเลาะทั้งรถไฟไปนี่ไหม โอ้ ฮะ ใกล้ๆบ้านกกมานี่ละ เชียงพังก็บ่แม่นบ้านกกก็บ่แม่น แค่หัวเบิ่งมานี่น้อยๆนี่แม่ โอ้มันมีหัวหน้า อยู่ตลอดตัวคิดให้ใจ ก็ขอความสุขความเจริญ เท่านั้นล่ะเนาะอายุวันโนสุขังพลัง
สิริจันโทวาท โอวาทจากพระเดชพระคุณหลวงปู่
ให้กับพระกิ่งสิริจันโท รุ่นมวยสังโลกธาตุนะ วันนี้เป็นวันบุญที่สุดแล้ว สาธุวันนี้ท่านมีแต่บุญและอธิษฐาน อธิษฐานจิต
สาธุ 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 สาธุ
อธิษฐานจิตวันนี้